อืมบ้านมันมาแต่ไหน มันมาแต่ตลาดคุณหมอ มันก็เหนื่อยนะเนี่ยนะไปตลาดทุกวัน อืม ไม่ได้อยู่บ้านด้วยกันเลย อืม มันก็เหนื่อยเหนื่อยนะนี่เจ้าแห่แห่แห่อยู่นี่อืม ทำหน้าบุกบุกคุณนี่หายถึงปะ ไปนอนเปิดพัดลมไป นอนเปิดพัดลมในถ้ำห้องคุณนะ ไป ปิ้ว ไปหน่วยลุก ลุกปึ้งปัง อีหนังวะอีหนังเนาะ อีหนังวะ ไอ้หนัง
ไปเฮ็ดแล้วสรุป
บ่ไอ้ฉันนั่นไม่คมเด้อ
ไป ไป ผมจะพาไปย่างเล่น เอาแล้ว
ป้าจะต้องเข้าตู้เย็นแล้วกัน
ครับผมไว้แกงบักอื้อ อื้อหน่วยใหญ่สับปกปก หรือมันสันแม่ว่าเบิ่งจั่งใดมันแม่
แต่มันตัวน้องอย่างมันนั่น มันจะขิดเนี่ย
สิแน่น
อืม
แกงบักอื้อครับมื้อนี้ใส่ซี่โครงหมูมา
อืม
นะครับแม่ได้
เป็นเสียบ
ใส่ซี่โครงหมูมาสิแกงบักอื้อใส่ครับมื้อนี้ นะครับอันนี้เพิ่นได้ลองมาฝากแล้วครับนี่ถั่วปีเพิ่นไปเก็บมาแต่นาเพิ่นมื้อนี้ เพิ่นยังคมก็เก็บมามันออกพร้อมกันตัวนี้แม่ถั่วปี
อืมจะฝากฝากเงินพอนี่นี่ของพอนี่ตายอยู่ตรงไหน
บ่ ของผู้ใดใส่โรงเรียนนี่
โอ้งานนี้
บ่ แม่ได้บักม่วงมาจักบาทแม่สามหน่วยนี่
อ้าว
ยี่สิบบาทครับสามหน่วยนี่ อื้อหน่วยนี่จักบาทนี่
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทครับ
อยู่แพงนะ
บักฟักหน่วยนี่ใช่ไหม
ก็เปลี่ยน
แถมพร้อมครับนี่เป็นซื้อ
เปิดปาก
ซื้อบักอื้อแถมบักฟัก ธรรมดาแกงบักฟักใส่โครงหมูก็แซ่บครับแต่ผมมักมันๆของบักอื้อแซ่บกว่าบักฟัก ฟักนี่ต้องแกงใส่ไก่ ฟักแบบต้น มันดีเลย บ่แกงเผ็ดสู้กินได้บ่ แกงเผ็ดใส่บักอื้อ
อืม
กับข้าวเจ้า กับข้าวเหนียวก็ได้
ตั้งเจ้าเสียงนะครับ
แล้วแม่สิตำบักม่วงบ่แม่ ตำอยู่ ปิ้ง
ขั้น
ได้ปลามาอีกแล้ว
ขั้น อืม ไม่จะปีนปลาหางเดียวกัน
แซ่บอีหลีครับปิ้งปลาหางแดงนี่เป็นปิ้งปลาหางแดงมันตำบักถั่วปีนะแม่
เชิญตัว
อืม จัก
เฮ็ดแกงอยู่จัง
จักบาทแม่
สามสิบบาท
สามสิบบาทได้หลาย
ขายถูก
คือบ่ลาบคือบ่อั่นนึ่งให้กินแหน่นะครับแม่สับบักอื้อ กับซี่โครงหมูไว้เรียบร้อยแล้ว
ปลา
แล้วก็เอียบสองโต ปิ้งสองโตครับใส่เกลือชูรสกับน้ำปลาแค่นั้นครับ สามอย่าง เดี๋ยวรอบกันไป ตกพังครับโอ้ยัง นี่ครับปลาหางแดงเนี่ยว่ามาก ปิ้งแซ่บก้างหลายอยู่เอา แต่ขี้มันขมคักเลยครับนี่ นี่ปลาเกไอ้นี่แม่ปลาอิหยังนี่
ปลากีปลาขาวมา
เก
ปลาเปปลาสร้างเหยียบนี่มันสองตัว
นี่ครับปลาคุยล่ามมันเขาเป็นปลาคุยล่ามมัน อันนี้ปลาขีตะไทยหอยว่าปลาอีไทยอะไร นี่ครับขาวสดๆปิ้งลาบก็ได้ครับตัดหัวออกฝัก ปิ้งปิ้งสดๆมันสิเนื้อหวานค่ะครับ ครับ ตำพริกไก่ครับ หอมบักอือสูตรแม่ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาแดก ปลาแดกแซ่บนัวครับ
มาเข้มข้น
สองสองทัพพี นี่ครับ ชูรสมาแล้วครับมีตำพริกแล้วก็ใส่น้ำปลาแดกสองทัพพีครับแล้วก็ผงชูรสแล้วก็น้ำปลา นี่บักอือกับเนื้อซี่โครงหมูแค่นี้ครับ ใส่ลูกโดดน้ำอยู่แม่ ใส่กระเทียมทุบน้ำอยู่แม่
อืมคือจะเริ่มจะหอม
แม่ว่าต้อง ออมบักอือใส่ทุบกระเทียมน้ำครับ นี่เห็ดน้ำจวงลวงเลยแม่ ใบกูดน้ำอยู่แม่
อืม
ใส่ตะไคร้อะไรครับมีตะไคร้ สุดท้ายใส่ผักอีตูแม่
ใส่คนตัว
ไข่
ไข่อยู่ข้างหลังนั่นหรอมั้ง
ไข่มันหอม
นั่นอยู่ข้างล่าง
นี่ครับตะไคร้มาทุบใส่น้ำ
บ้านไม่ผู้ใดกิน กินบ่เบิด
เฮ็ดท่าหนาไว้เฮ็ดท่าหนาใส่ตู้เย็นไว้เลยว่าเดี๋ยวมันเน่าเลย ไข่สุดเด็ดนี่มันสิเฮ็ดให้มันมุนๆครับจะได้กลิ่นหอมออกมาหลาย
อืมมันไม่แข็ง
แต่มีหยังแหน่ที่มีทั่วแตงอ่อนก็มีครับแตงไทย แตงลาย ถั่วข้างก็มี มันปลาจีว่าซั่นพอว่า พริกสด
บ่ได้พกกะ
ๆหอม ถั่วกลางว่าซั่นถั่วกลางว่าซั่นแม่สิ ออมใส่เตาแก๊สครับมื้อนี้ บ่คือใส่ซี่โครงหมู
มันแค่สิบ่ละนะหรอบ่
แก๊สเบิดก่อนก็ใส่เตาถ่าน
อืม
ใส่น้ำลงไปนะครับใส่น้ำแล้ว พอเดือดครับ คั่วไปจนมันสุกเลยกับเนื้อหมูนะครับ
เก็บสิเบิดแล้วเด้เฮ็ดแบบนี้หน่อยนะ
ปิดฝาหม้อนะมันหดลม นี่ครับ ปิ้งปลาแดกครับมื้อนี้ ปลาแดกพี่พีชพี่สั้นครับปลาแดกปลาไข่เพิ่นล่ะไปปิ้งปลาหลายหลายแม่เสียดาย
อืม
ปลาแดกปลาปิ้งครับเป็นสมพอดีเลยครับ ปิ้งยังหลายนี่แม่
พอแล้ว
ปลาโคปลาดุกอ่อนออกอ่ะมันแซ่บบ่ปลาดุกอ่ะ
มันก็แซ่บตัวเนาะ กินหลายมื้อก็ได้เด้อล่ะ
บ่ บ่คือปิ้งใหม่ๆเนี่ย ใส่ทัพพี หลายอย่างครับมันปิ้งปลาสดปิ้งปลาแดก อ่อมอื้อ อ่อมปลาไหลก็ยังเหลือครับพี่ เครื่องหม้ออยู่ ตำถั่วอีกครับยังขาดบ่ได้มื้อนี้ครับถั่ว ถั่วกลางถั่วปีนะครับ หอมน้ำปลาแดกห่วยๆนะครับเสียงสดหอม นี่ปลาแดกครับ นี่ครับกินกับบักถั่วสดๆ
หลัง
กินแล้วใหม่ๆกับบักพริกที่เก็บมาจากต้นใหม่ๆครับมันสิแซ่บครับเลย ครับหอมแดงก็มีครับ น้ำกินกินกับหอมแดงนำ เนื้อปลาแดกปลาใหญ่เพิ่นแซ่บมากครับ
หมออยู่บ่หนู
แม่ครับคล้ายๆกับผมเฮ็ดล่ะแต่แม่สิบ่ใส่พริกหลายคือผม ผมใส่พริกแห้ง ตะไคร้ก็ตำใส่กับพริกแห้งเลยกระเทียมพร้อมกัน สีน้ำสีแดง เผ็ดร้อนแรงครับ แต่ผู้เฒ่ากินบ่ได้ เป็นปลาหางแดงครับ อื้อหือ ยอด เฮ็ดเผ็ดล้างลงไปแล้วครับเมื่อกี้ หรือมันแซ่บเลยล่ะ หอม ปลาแดกหอมนัวปลาแดกครับหอมเครื่องแกง กินบักอึหอมหอมมันๆครับ ครับ แล้วปลาแดกเตรียมปิ้งครับล้างแล้วแม่ล้างน้ำเรียบร้อยแล้ว ล้างเพื่อลดความเค็มมันลงจักหน่อย ปิ้งปลาขาว ใส่ผักอีตู่ใส่จบเลยครับ อ่อมบักอึใส่ซี่โครงหมู อีสานบ้านบ้านครับง่ายง่าย
ใส่คือค่อยลงค่อยลงเบิดบ่ มื้อนั้นคือลุกบึบบึบ
เติมน้ำใหม่เนาะ เพื่อน้ำที่ร้อนขึ้นคืนคือเก่า กินสามเที่ยสี่เที่ยเดะ มันสิลวงน้ำเด้แม่ ลวงน้ำมาบ่แซ่บเดะ
อืม
แก๊สเบิดอีหลีล่ะนี่ตึง
อืม
แก๊สเบิดครับ
เบิดก็แซ่บคือเก่า
ก็ดีแล้ว
แล้ว
หมดแล้ว
สุกแล้ว
ปิดฝาก็สุกพอดีครับ
เอามาใส่สุกแล้ว
มันสุกแล้วแม่นบ่แม่ส่ำนี้ก็ได้
สุกแล้วอืม
ถ้ามันบ่เดือดจั่งซี้ นี่ครับ สุดท้ายก็แค่ใส่ผักอีตู่ลงไป เรียบร้อย เรียบร้อยครับ
มีปลาดุกพร้อมด้วยมัน
มีปลาแดกปลาดุกพร้อมครับมื้อนี้ เหยียบก่อนครับแม่ใส่ชูรสลงไป แต่สองตัวนี้ปลาหางแดงอยู่บ่แม่น
โอเค ไปไทยตัว
บ่ ครับพริกสดสด โรยด้วยชูรส ตอนกินบีบบักนาวอะไรครับบีบบักนาวหอมแดง กับพริกนี่อย่าลืมครับผมมักสดสดดีกว่าผมว่าแซ่บ ปิ้งไปนำก็แซ่บคือกันเอาลงหลายหลายรสโลดแม่พริกใหญ่ใหญ่ใส่ปิ้ง อย่าเอาหน่วยน้อยปิ้งมัน
โอ้
มันสิกินดอก มันบ่เผ็ดมันสิยุบลง
ที่ดูที่ลำเว้ย
เอาหน่วยอ่อนตั่วเนาะอย่าเอาหน่วยแก่หน่วยแก่ก็ออกหูอยู่นี่ดอก อาจจะกินแบบเทิงอั่น แบบปิ้งพริกแบบปิ้งแล้วก็พริกแบบ สดสดครับ ก็แค่นั้นบ่แม่แล้วก็ปิ้งเลยบ่
อือฮึ
ครับพริกสดสดใหม่ใหม่ แม่ก็มักเอามาเฮ็ดส้มตำถ้ามื้อนี้ตำถั่วครับ ส่วนปีนี้ลองมาปั่นนะครับ อยากเลือกแต่หน่วยใหญ่ใหญ่นะครับ ใส่กรอกตำถั่วนี่ที่หนึ่งเลยครับใส่กรอก เย็นก็ตำ แลงก็ตำครับขาดบ่ได้
กิน กินเบิดบ่ล่ะ
เบิด
โอ้เครื่องครบหมดเลย
ถั่วแถวภาคอีสานเรา มันมีฤดูเดียวคือบักถั่วพันธุ์นี่แหละครับ ปิ้งปลาแดกหอมมาแต่ไกลแล้วพริกบ่แม่ ครับปิ้งปลาแดกไปนำตำถั่วไปนำ โอ้น้ำปลาแดกออกมายัง กินเอากิน แบบว่าแกนแม่ว่าสิไปซุปกับเห็ดกระด้างใช่ไหมแม่เห็ดกระด้าง
ไม่ควรไม่วางลง
อันนี้ขางเราเหรอท่านแม่ว่า
อยู่ของ ซึ่งโต๊ะเลยซึ่งมันสามโต๊ะ ตรงไหนก็สบาย คน
เดี๋ยวจะหาเบิ่งมื้อหน้าครับมีอยู่ โอ้พี่บอก
อืม
นี่แหละครับสิซุปเห็ดกระด้างสู่เบิ่งมื้อหน้า สูตรเอาไว้ข้ามปีสองปีสามปีครับซุปได้สบาย
ไม่ได้แก่ก็
อืมไม่โดนมาได้ก็แซ่บอยู่เอาแม่ว่า
ล้างน้ำที่นี่ต้องมาต้ม ใส่ตัว
ซุปใส่บักถั่วแก่ๆหน่อย
มันสิหวาน
อืม
มันความนัว โอ้กินหมดว่ามือ
อือฮึ
กินเมียง
เดี๋ยวไปจะเห็น ตามอย่างเครื่องแกงบักอือด้วย
ตักใส่ผ้าขาวเข้าไป ไม่สิคั่วปลาก็ได้ ข้าวเดียว ไปนี่
หลายลูกหวาน พวกเป็นอิสประกอบ แกงบักอือ สุดยอดมากเลย ใส่ซี่โครงหมู หอมตามบ้านเลย
ลวกเยินๆเนาะคือเมาเหล้าเนาะ เฟี้ยงหน่อย แต่มันแข็งดูเฮ็ดสิเอามาทำการใหม่ๆมันแซ่บไปเลย มาปิ้งไปแล้ว
ยังไง
มาไปปิ้งปลาแดก
ซีมื้อนี่นะแซ่บบ่แซ่บบ่
รุ่นลูกออกมามันแข็งแซ่บ
แม่น แล้วแต่ถึงบ่แปลงให้มันกิน
มีความนัว
อืม ที่หลุดมือ
มันมักปลาแดกมันว่า ชิมก่อน
เป็นไง แซ่บมากกว่า
บ่บ่รสบ่หวานเลยนะ มันหามันหวาน ตำบักทั่วมา โอ้ยหลายหลายเป็นหลายมา ตำบักทั่วแซ่บ
แซ่บหรอ
เข้มกันนะลูกเอาลงปลาได้ยังไงบ่ ไปเข้มอยู่บ่ คมนี่คมอยู่บ่เข้มอยู่
ต้องมืออาชีพซิมครับสายซิม ซิมแบบตี
นี่จากใส่น้ำปลาจังหน่อย ว่าหรอบ่
ว่า
หืม
พอจะแมวก็จะ
ปากแม่จ๋าเลย
ซิมยอด โอเคครับจะมาก เสร็จเรียบร้อยครับปิ้งปลาแดก หอม โอ้เนื้อเปื่อยยุ่ยๆเลยครับ ข้าวเหนียวห่อนจำมาที่นี่ สุดยอดครับแล้วผมเตรียมผักไว้แล้วครับพริกสด หอมหัวแดงแล้วก็ผักแตง อันนี้มันแปลกแม่แม่อยู่ท้ายรูปอยู่ นี่ครับ การตอนกินครับ แซ่บๆเมนูขวัญเทพครับมันปิ้งปลาแดก แซ่บมากอยู่แล้ว